โอเคครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Mr.KonGGamerz TV หรือว่า Cena SSX กันนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะครับ Pocket Edition เวอร์ชัน 0.15.0 0.15.0 แล้วก็ 0.1 นะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะมาชีวิตรอดกันเลยนะครับหรือว่า Let's Play กันนะครับส่วนใครที่สนใจจะมาเล่นกับผมนะครับก็ อะไรอ่ะเดี๋ยวผมก็เพิ่มเดี๋ยวผม ก็เพิ่ม เดี๋ยว ก็บอกชื่อผมมาใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มมาให้เล่นกับผมด้วยเลยนะ โอเคครับตอนนี้ก็ตัดไม้มาก่อนเลยนะ ตัดไปเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ลงคลิปนะก็มีปัญหาเรื่องการลงคลิปนิดหน่อยนะครับด้านการเรียนอะไรด้วยนะครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์ผมก็ไม่ว่างนะทำรายงานของการเรียนอยู่เลยนะ โอเค ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆ ตรงนี้โล่งดีครับ น่าจะตัดไม้ได้ อาจจะเป็นแบกิวนะวันนี้ โอ้ตอนนี้เราก็ต้องตัดไม้กันไปก่อนนะ เพื่อจะมาสร้างบ้านนะครับ ก็นะ อากาศมันร้อนมากเลย ผมต้องการน้ำมาก โอ้นั่นไงน้ำโอ้แม่สาวน้อย ตอนนี้เราก็ได้เป็นแบกิวแล้วนะฮะ โอ้แม่สาวน้อยดูมันสิ นั่นมันจระเข้นี่นะ จระเข้อยู่ใต้น้ำเฮ้ย โอเค โอ้แม่สาวน้อยมันมากันเป็นฝูงเลย โอเคครับไม้กันเลยนะ โอ้ยโทษ ทำผิด โดนแน่ โดน ลำบากซะเหลือเกินจะฆ่ามันเนี่ย โอเคโอ้ยไม่ได้เนื้อวัวไม่ดับเนื้อมันมา รู้สึกมันจะดับเนื้อวัวให้ยากแล้วนะ โอ้ยเนื้อหมูได้ง่ายมาก เราต้องหาอาหารกันก่อนเลยนะครับ คาวทิปเปิล ทำสเต็ก โอ้ยแม่งเนื้อวัวแม่งดรอปมาสองอัน แม่งต้องหาแกะอยู่ต้องหาแกะ มีแต่ไก่ไม่มีแกะนั่นไงเจอแกะแล้วตัวหนึ่ง3ตัวโอเค3ตัวเลยฮะ โอ้ยแกะก็ปรับเป็นเนื้อแกะแล้วนะตอนนี้ให้มันมีเนื้อแกะด้วยแล้วนะแต่ก็แม่งทำไมหิวมันลดเร็วจังวะ อะไรอยู่แถวนี้ฆ่าหมด เอาหมูดีกว่าเอาหมู เอา โอเคไป ตอนนี้หิวมาก เลยนะครับ หิวมากมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดหินมาขุดหิน ไม่ เอ้ยนั่นมา โอ้ my god ตื้อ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  มา ไอ้มาอยู่ดีๆหน่อยลูก มาเอ้ยมันใส่แล้วนี่ ตายไปซะเลยตายไปเลย ตายไปเลย ตอนนี้อะไรไงขอบคุณครับ ครับที่ขุดก่อนเลย โอ้ย เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะเร่งทำคลิปหน่อยนะ ก็มีน้องคนหนึ่งนะชื่อว่าคิมคิมคอมเมนต์มา ช่วยลงคลิปหน่อยพี่ผมจะดูคลิปครับโอเคครับได้เลยเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเอาชีวิตรอดใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วเฮ้ยได้ทานเลย ดีมาก รู้สึกมันน่าจะ drop เวลยากนะทาน อันเนี้ย ปกติขุดไม่กี่อันก็ไอ้นั้นละเวลก็จะขึ้นละ เนี่ยไม่มีเวลเลย โอเคได้ละเวล3แล้ว เราจะทำเนื้อย่างซะด้วยเนื้อย่าง เราจะมาจบในค่ำคืนนี้กันก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาต่อใน EP หน้ากัน ที่ผมไม่อยากลงคลิปยาวๆครับก็ขี้เกียจลงคลิปขี้เกียจลงคลิปให้มันนานนะ ก็ต้องเห็นใจผมมั่งนะ ส่วนคลิปนี้ผมจะไม่ใส่ intro นะ น่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละ ใช่น่าจะได้ลงพรุ่งนี้ ขุดหินก่อนเลยฮะทรัพย์สินที่มีค่า ขุดถ่านไม่ใช่ขุดหิน ถ่านในโลกความจริงมันหายากครับแต่ในโลก Minecraft นี้มันหาง่ายซะเหลือเกิน โอเคครับส่วนใครที่จะเล่นกับผมครับก็เม้นชื่อมาใต้คลิปกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มมาเล่นด้วยกันเลยนะโอเคครับ ก็12แล้ว12หยุด โอ้ครับนี่ก่อนเลย โอ้ยสุดยอดได้ถ่านมา ก็เยอะพอสมควร เอาเนื้อนี่ก่อน ครับเตียง โอเคครับเตียงละ ตึ๊ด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 เมืองนี้เราจะใส่ไว้ด้วยสร้างบ้านก่อน เลยนะ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ทำเลยขุด บ้านก็จะเอาเล็กๆหน่อย เอาเล็กๆเอาเล็กๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย หิวอาหารมากเลยนะเนี่ย ก็รออาหารสุกก่อน นี่ไงอาหารสุกแล้ว อ้าย นานๆทีได้กินเนื้อแกะ โอเคไปหา ที่โอ้ยแหล่งตรงนี้แม่งน้ำมาเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาจับขี่กันนะดูซิว่ามันจะยากแค่ไหน เดี๋ยวจะสวมใส่เกราะด้วย โอเค วันนี้ก็น่าจะสร้างบ้านไม่เสร็จนั่นแหละนะโอเค ฮะ ส่วนไลน์นะก็เพิ่มผมมาเป็นเพื่อนหน่อยนะฮะไลน์ ID ไลน์ก็ mr.konggamerz นะ นี่ ID ไลน์ผม เพิ่มมาเป็นเพื่อนหน่อยนะ ผมจะได้ส่งไลน์เรนเจอร์ให้ <laughs> ก็บ้าเกมไลน์เรนเจอร์นะ อย่าโทษผมเลย ตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอเคเราสร้างชั้นที่2นะตอนนี้ ก็จะมืดแล้วนะดูจากท่าทางนะ แสงมันจะอ่อนนะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะไม้หมด โอเคเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราเดี๋ยวจะมาต่อ part 5นะ มา แป๊บนึงโอ้ย โอ้ย เห็นแม่งทำกันแต่นอนแบบนี้ เห็นทำก็อยากทำมั่งนะ ไม่น้อยใจ เนี่ย บัก น้ำตาอะไรเนี่ย พักนอน แน่ท่านอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากันเลยนะครับ โอเคใครที่ดูคลิปนี้หรือว่าคลิปไหนครับก็อย่าลืมกด Like and Subscribe แล้วก็ and Share ด้วยนะ ให้มันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปและเป็นกำลังใจการทำ channel ของผมต่อไปเลยครับโอเคครับก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนดูด้วยเลยนะครับส่วนใครที่อยากเล่นกับผมนะก็คอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวก็จะมาเล่นด้วยกันเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากไปก่อนนะก็พูดกี่ครั้งแล้วไม่รู้โอเคครับบ๊ายบายครับ